ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up มาครับ Thunderstruck Black Friday ของเรา เข้าได้ว่ะไอ้เหี้ย Black Friday is back Thunderstruck Icon เนี่ย Thunderstruck Player Upgrade ครับ นะสโมสรชนะ สอง จาก ห้า ลีกแมตช์เอ่อเอ่อได้ สอง ได้สอง playstyle ธรรมดากัน หนึ่ง โลบวก แล้วก็สโมสรยิง หก ลูกใน ห้า ลีกแมตช์ได้บวก หนึ่ง กับโลบวก เอ๊ะเฮียได้บวก หนึ่ง เองนี่ เท่ากับว่าทั้งหมดได้แค่บวก หนึ่ง เองครับ Black Friday มีแพ็คสิบ coin กับ สามสิบ coin ด้วยนะจาก Sbc หลักตอนนี้มีมามาดูซาก้าครับ มีมามาดูซาก้า แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดหก แปดเจ็ด แปดหก แปดหก โอ้โห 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 มันจะไม่ มันจะไม่ล้านหนึ่งเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ย มันจะไม่ มันดูแพงมากเลยวะไอ้เหี้ยแปดแปดสอง แปดเจ็ดสอง แปดหกสาม แปดสี่แปดห้าครับโหดูแพงมากๆเลยว่ะ ไอ้เหี้ย ดูแพงมากๆเลย มันมันน่าจะเกือบเกือบล้านนะครับ สี่สี่ได้ปั่นทอง อ่า shot power แปดสี่ long shot แปดเจ็ด เอ่อจ่ายบอลดีครับ ความเร็วโอเค dribbling โอเค ยิงก็ไม่ได้หวือหวามากนะ อู้แพงมากเลยครับตอนนี้ใช้ forward สี่สี่ อาร์เซนอลแต่อาร์เซนอลมัน <coughs> win สองเกมได้สอง new playstyle กับ low อันนี้ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เพราะ playstyle เงินแล้วก็ให้ low บวก ไม่ใช่ low บวกบวกด้วย อาร์เซนอลยิงหกลูกในห้าเกมผมว่าได้อยู่นะ น่าจะได้บวก น่าจะได้เป็นเก้าสิบครับ น่าจะได้เป็นเก้าสิบผมว่าไม่ไม่น่าพลาดเก้าสิบ แปดแสนเหรอโหแต่แพงอยู่นะแปดแสนครับไอ้เหี้ย กลัวว่าทำมาแล้วไอ้เหี้ยสองอาทิตย์หนึ่งจะมีตัว อีโว ดีกว่าดิเพราะมันแพงอยู่ครับแปดแสนผมว่าใครจะทำซาก้า คือถ้าเป็นแฟนอาร์เซนอลก็เข้าใจอยู่ครับเพราะซาก้าแม่งตัวแบกอาร์เซนอลถ้าเป็นแฟนปืนก็เข้าใจอยู่ แต่ถ้าเป็นคนอื่นผมว่าข้ามเถอะ ข้ามเลย
<laughs> แพงเกินไปครับ ผมว่ารอดูโยนคราฟก็ได้ ถ้าใครอยากหาตัวแบกเดี๋ยวรอยูโยนคราฟก่อนแล้วมันสี่สี่ครับ มันสี่สี่ด้วยแหละ มันไม่ได้มีอะไรห้าสักอย่างหนึ่งแล้วก็ playstyle เดียวได้ finesse ทอง stat ก็ไม่ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับดีครับ ไม่ได้ถึงกับดี เออสี่สี่อัพแต่อัพแน่ครับ แต่ว่าอัพภาคนี้มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ปันทอง อาร์ เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู เล่นได้แค่ฝั่งขวาด้วยครับ ฝั่งขวาลี่เลยซาก้า ผมว่ายังผมยังไม่ค่อยถูกใจว่ะ thunderstruck โอเค มาดูทีละตัวเลยนะ มาครับตัวแรก อีวานิวสันเฮียตัวตึงแบกผมให้แล้วกระโปกปิดไป ทรงกระโปกที่ผมปิดไปเลยนะ บวมกัตเทอร์ปิดไป ทรงกระโปกครับ ฉีโกรวะได้ ห้าสามวัทีเวล่าเฮียแต่ stat finishing แปดสิบ นี่ไม่ไหวแล้วครับ ถือว่าอ่อนและปิดไป ระเยอสันนี่เฮีย อาร์ บี วิ่ง แปดเจ็ด ปิดไป กูเดตเซนเตอร์วิ่ง เจ็ดแปด ปิดไป ออโซลินี่ฉีกยิ้ม <laughs> ภาคที่แล้วแม่งก็ทำแฮร์รี่พอตเตอร์ ภาคนี้แม่งฉีกยิ้มอีกครับ ออโซลินี่เฮียแต่ stat โง่ปิดไป เดคาตาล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 าเฮียทรงแบบไอ้เฮียทรงกองหน้าตัวชงโง่ๆปิดไป กาเลเกอร์ box to box ครับ stat แปดสิบ ขึ้นหมดนะ สามสี่ ครับ vision ต่ำไปหน่อย ค่ายิงต่ำไปหน่อย ความเร็ว ก็ box to box ทั่วไปครับ box to box ทั่วไปทรงเบลลิงแฮมครับ แต่ตัวนี้น่าจะเด่นรับมากกว่าครับ ถัดมาเบรียสเมนเดสครับ มิดฟิลด์สายจ่ายบอลครับไอ้เหี้ยสี่สี่ชาวบ้านปิดไป แอนดริด ซี ดี เอ็ม จ๋าครับ สามสี่ มีแอนติซิปาเต้เหรอทรงมัน ซี บี จังวะ ทรงมันดูไม่ค่อย ซี ดี เอ็ม เท่าไหร่ไป ซี บี น่าจะ work กว่าครับปิดไป กรีนวูดไอ้เหี้ยแต่ไม่ใช่กองหน้านะกรีนวูดโง่ๆปิดไป อูไนซิมออนมีเตะบอลแรงปิดไป โอรีเสสี่สี่ว่ะแปดแปด แปดห้า แปดแปด เก้าสิบ สาย dribbling ครับ อาจจะต้องอัพสักหนึ่งอันนี้ อัพสักหนึ่งน่าจะ stat ขึ้น เก้าสิบ เพียบเลยครับ วิ่งน่าจะ เก้าสิบ shooting แปดเจ็ด อะไรอย่างงี้น่าจะเก่งขึ้นเยอะเลย แต่ dribbling มันก็เยอะมากนะ อาร์ จี ดี เก้าห้า balance เก้าสามกับโอริเสดูดีอยู่ โอริเสครับ แล้วก็น่าจะได้อัพบวก น่าจะผ่าน สอง เงื่อนไขเลย คูเด้โหดูดีมากเลยคูเด้จ็อกกี้วิ่ง แปดเจ็ด def แปดเก้า physical แปดหก เล่นได้ทั้ง ซี บี อาร์ บี เลยครับคูเด้ดีคาชาราอุ้ย ห้าสี่ นะ เทพแบ็คตัวบุกครับ ตัวนี้เฮีย dribbling แปดสิบเก้า defense แปดสิบห้า stamina เก้าสาม วิ่ง เก้าเอ็ดเฮียเอาเรื่องครับ มีทั้งซากะทั้งสารีบาเลยโอ้โหสารีบาวิ่ง แปดห้า ครับ def แปดสิบเก้า physical แปดสิบเจ็ด บวกน่าจะได้บวกหนึ่งครับไอ้เหี้ยผมต้องใช้คำว่าบวกหนึ่งภาคนี้มันบวกน้อยมากเลยว่ะ มันไปบวก playstyle เงิน สอง อันแล้วก็โลบวกอันนึงครับ ได้ stat แค่หนึ่งเองอ่ะ ก็บอกสารีบาจะเป็น เก้าสิบ นะครับ แต่ก็ดีเหมือนกันไม่ต้องวัดดวงไอ้เหี้ยสารีบานี่ก็โหดจัดๆอยู่แล้วครับ ถัดมากาโยเคเรสสี่ห้าว่ะเฮีย เอส ที แอล ดับเบิลยู ครับ สปอร์ติ้งโคตรเร็วคม จ่ายบอลสั้นดียาวไม่ได้ครับ แข็งใหญ่มงบอลดี ความคล่องตัวก็ถือว่ามีด้วยนะ มีเอเรียลเงินโอ้โหกระโยเคเรสดูโคตรโหดเลยครับ เร็วแข็งคม เอ่อ ความคล่องตัวอาจจะไม่ได้ถึงกับพริ้วมากแต่ก็ไม่ได้หนืดครับ มีโดดบอลเงิน มงบอลเงินแล้วก็วิ่งทองเฮียกระโยเคเรสอย่างโหดกว่าโหดกว่าฮาแลนด์อีกครับ ถัดมาเหรยเถียนแอเฮียเหรยเถียนแอครับเป็นที่แปดแปดเจ็ดเฮียสายจ่ายบอลจ่ายบอลดีครับ vision เก้าสิบ dribbling ดีมากความเร็วโอเคเลยครับเหลยเถียน โอเคนะเหลยเถียนเจ็ดเคแรดฟอร์ดเก้าสิบเอ็ดครับห้าสี่ครับยิงแรงทองไอ้เหี้ยความคล่องตัวก็ถือว่าโอเคนะ composure แปดสิบสี่แอบน้อยแต่ยังอยู่ในเกรดใช้งานครับจ่ายบอลโอเคยิงคมแล้วก็เร็วมากครับแรดฟอร์ดไอ้เหี้ยโอ้แรดฟอร์ดดูโหดมากเลยว่ะเอ็มบัปเป้สาขาพรีเมียร์ลีกครับไอ้เหี้ยเอ็มบัปเป้พรีเมียร์ลีกครับ ถัดมาเควินเดอร์บอยสี่ห้าโอ้โห stat แม่งเริ่มโหดแล้วเดอร์บอยวิ่งแปดสามนะครับ incisive pass จ่ายบอลโคตรเทพยิงบอลดีครับ defense พอมีแล้วนะเจ็ดสิบเอ็ดครับผมเดอร์บอยเฮีย stamina เก้าสิบเอ็ดเฮียโคตรโหดไอสัตว์พร้อมบวก และสุดท้ายครับเล่นเลยเป็นกิริยาเล่นเลยเป็นอึมบาเปครับไอ้เฮียอัพแบบ inform ครับ อัพแบบ inform แต่ได้รับปิดทองนะโคตรโหดไอ้เฮีย มีไอคอนอีกโหโคตรเยอะเลยนักเตะ on pack โคตรเยอะเลยครับ มาครับเยเคไอ้เฮียรอยคีนแบบไว้ผมเอาไว้ทรงเดียวกูเลยรอยคีนนี่เฮีย ไว้ทรงเดียวกูเลยว่ะรอยคีนนี้ ซี ดี เอ็ม วิ่งแปดสิบ passing แปดสิบสาม defense แปดสิบหก physical แปดสิบแปดไอ้เหี้ย stat เหมือนไอ้นี่เลยว่ะ stat เหมือนไอ้คาเซเมโร่เลยครับไอ้เหี้ย stat เหมือนคาเซเมโร่เลยครับรอยคีนนี้ มี ping pass ครับไอ้เหี้ยไว้ผมทรงเดียวกูอีกสัตว์ไอ้เหี้ย stat เหมือนคาเซเมโร่เลยครับ <coughs> ตีหนึ่งเหรอตีหนึ่งก็มีอัปเดตอีกครับแต่ตีสามนี่นักเตะ on pack เข้าแล้วก็มี Sbc มามาดูซากะครับ ถัดมาครับกัจจังครับไอ้เหี้ยกัจจังนี่จ่ายบอลโง่เกิน ซี ดี เอ็ม ครับกัจจังเหี้ยสามสามปิดไป เอียนรัดกองหน้าวิ่งแปดหกสี่สี่ชาวบ้านปิดไป จอห์นบาร์ได้ take deep นะสี่สี่ครับความเร็วเก้าสิบแล้ว <coughs> แต่ไม่ค่อยคล่องตัวมากยิงจ่ายกลางๆครับพอได้นะจอห์นบาร์ครับ ทูรัมสไลด์ทองตัวนี้น่าจะเล่นเซนเตอร์เทพแล้วนะไอ้เหี้ยถึงแม้จะตัวเล็กไปหน่อยแต่พอใช้ได้ composure แปดห้า react แปดสี่ composure กับ react น้อยจังครับสำหรับตูลัม ถัดมาวิเอล่า ซี เอ็ม ซี ดี เอ็ม ครับวิเอล่าได้ฟิก weak foot สี่ด้วยครับวิเอล่า จ่ายบอลโอเคเลยแล้วก็แย่งบอลเก่งครับความเร็วมีครับวิเอล่า ถัดมาลิเคียวเม่วิ่งแปดเอ็ดห้าสี่ stat ทรงแบบ ซี เอ เอ็ม แบบชาวบ้านไอ้เหี้ยแต่ว่าเร็วอยู่นะ เร็วอยู่นะครับไอ้เหี้ย แฟดอะไรครับแฟดอะไร ถัดมาเอียโรวิ่ง แปดสิบ ครับบุยเซอร์ทอง defense เก้าสิบสาม physical แปดสิบเจ็ด ไอ stat คล้ายๆ ไอไอดีอาร์เลย ดีอาร์ซิตี้ครับ สมิธ weak foot ห้าว่ะได้ปั่นทองโหดูดีนะเนี่ย ยิงคมมากครับไอ้เหี้ย ยิงคมมากจ่ายบอลโอเคครับไอ้เหี้ยสมิธ แจซินโยตัวนี้ผมไม่อยากได้เพราะผมเปิดได้แล้วครับ มีลาปิดทองครับแจซินโย เอส ที อาร์ แอล อาร์ ดับเบิลยู ได้ครับ อัพแบบ inform ครับไอ้เหี้ย เอาเรื่อง จัดมาครับไอ้เหี้ยมัตเตอุสสี่สี่ครับยิงแรงทองโหมัตเตอุส stat โคตรดีเลยว่ะ ไอ้เหี้ยจ่ายบอลดียิงไกลดีมากครับความเร็วสูง defense ดี stamina เยอะไอ้เหี้ย ยิงแรงทองเล่น ซี บี ซี ดี เอ็ม ซี เอ็ม เล่นได้หมดครับไอ้เหี้ย ลุดกุลิตเล่น ซี เอ เอ็ม ซี เอ็ม เอส ที ได้ครับกุลิตไอ้เหี้ยวิ่ง แปดสิบเจ็ด defense แปดสิบสอง ยังเป็น aerial ทองอยู่นะแทบไม่เปลี่ยน playstyle เลยนะ แทบไม่เปลี่ยน playstyle เลยครับไอ้เหี้ยแต่ defense โอเคอยู่นะกุลิตครับ แล้วก็สุดท้ายครับซีนาดินซีนาเดะห้าห้า อีซีเหมือนเดิมครับก็อัพแบบ inform ไม่ค่อยเปลี่ยน playstyle เลยครับแต่ละตัวไอ้เหี้ยไอคอน <coughs> แต่ตัวดีๆเยอะอยู่ ไอคอนโยฮันคราฟมาว่ะ โยฮันคราฟวิ่ง แปดหก ยิง แปดเจ็ด ห้าห้าเหี้ย finishing เยอะอยู่นะแต่ shot power ต่ำมากครับ แต่บอลพอได้โห agility ไม่เยอะ balance ไม่เยอะครับโยฮันคราฟ ติกิตาก้าทอง incisive pass เงิน ซี เอ็ม ได้ playmaker บวกบวก เอส ที ได้วันฟอล ครับครับราคาเท่าไหร่อ่ะ <coughs> ไม่น่าแพงนะ stat แม่งไม่ดีเลยครับ เจ็ดแปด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 หกแปดหก แปดหก ราคาพอๆกับวินี่เหรอ อืมไอ้เหี้ยเลือกยากเลยเนาะ เออ โหแต่ผมว่าครับแม่งใช้ยากว่ะ สำหรับผมนะคือแม่งไม่ค่อยคล่องแล้วหนึ่งครับ agility balance แม่งไม่เยอะ balance แม่งเจ็ดสิบหกเองอะ agility แปดสิบหก แม่งไม่ค่อยคล่องแล้วหนึ่งครับยิงคมอยู่ในกรอบแต่ shot power ไม่ไม่เยอะครับ แต่บอลโอเค vision short pass ความเร็วไม่ค่อยดี กิตาก้าทอง ผมว่ามันทรง ซี เอ เอ็ม มากกว่านะสำหรับผม striker ก็ได้นะ เล่นเป็นกองหน้าก็ได้นะครับเป็นกองหน้าตัวชงอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมว่าเป็นกองหน้าตัวแบบตัววิ่งอะไรเงี้ยไม่ค่อย work ผมว่ามันใช้ยากเลยทรงอย่างเงี้ย มันจะใช้ยากครับเพราะมันไม่เร็วไง คือทำได้แหละผมว่าแต่แต่แต่ ไอ้เหี้ยให้เลือกชนวินิผมเอาวินิแล้วกันคือต่อให้ตัวนี้จะเป็นไอคอนก็เถอะครับได้ห้าห้าก็เถอะวินิห้าสี่แต่ผมเอาวินิน่าจะน่าจะวินิเล่นง่ายกว่า คือแม่งเร็วจี๊ดประหลอดแตกแล้วมันพิ้วจัดๆครับ playstyle เป็นติกิตาก้าก็เฉยๆด้วยเฮียเพราะจริงๆต่อให้เอาติกิตาก้าออกแม่งก็ส่งบอลเทพอยู่แล้วครับ คือใช้ได้แหละผมว่า มันไม่ได้ถึงกับแพงมากตอนแรกประเมินไว้สองล้านครับ ไม่ได้ถึงกับแพงมาก แต่ว่าพอมาชนกับวีนี่อ่ะแล้ววีนี่ดีกว่า ผมว่าครับ เพราะ Agility balance มันต่ำมันต่ำเลยแหละ balance เจ็ดสิบหก นี่ถือว่าต่ำมากเลยนะสำหรับนักเตะราคาแบบเกือบสองล้านอะไรอย่างนี้ ใช้ได้แต่ว่า <coughs> ไม่ค่อยเชียร์ Evo Evo น่าจะอยู่ในแฟตแน่เลยครับ Division Vision อยู่มี Full Force มาครับ Defense Defense First แล้วก็ Elusive Dribbler ครับไอ้เหี้ย ตรง Elusive Dribbler ครับ ได้แฟร์เงินแล้วก็เพิ่ม Dribbling กับเพิ่ม Skill Move ว่ะไอ้เหี้ยเพิ่ม Dribbling กับเพิ่ม Skill Move ครับ Defense First แค่ max rate แปดสิบหก พอเลยครับไอ้เหี้ยเพิ่ม Defense แต่ไม่เกิน แปดสิบเจ็ดหรอโอ้ยอย่างงี้เซนเตอร์ไม่น่า work ว่ะ ต้องไปทำพวกแบ็คเอาจริงวะผมว่าพวกอันเนี้ยนะ มึงเอายอร์เต้ทองมาทำให้แม่งครบอะเก่งเลยครับ Objective Black Friday Daily Login Daily Play Game อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ทำให้ Login อันนี้เล่น อ่ามีคิมมินแจ๊ะ คิมมินแจ๊ะ นี่ครับคิมมินแจ๊ะไอ้เหี้ย วิ่งแปดเอ็ดไอ้เหี้ยทำไมมันขำแบบนี้วะ intercept ทอง defense แปดสิบเก้า physical แปดหกอ่ะก็ไม่แย่นะ เพราะว่ามันน่าจะได้บวกอีกหนึ่งครับ วิ่งแปดสองช้าไปหน่อยแหละสำหรับยุคนี้ครับ แต่ก็ตัวตัวฟรีอะเนาะ วินิซิอุส วินิซิอุสจูเนียเก้าสิบเอ็ดเหรอ ตัวทอง rate เท่าไหร่วะ เก้าสิบ Composure แปดสี่ react balance แปดห้า react แปดเจ็ด ดูตัวทองดิ ตัว Team of the Week เฮียตัว Team of the Week สองล้านห้ากับแปดห้าแปดสองเก้าหก stat มันเท่าตัว Team of the Week เป๊ะเลยนี่หว่า ตัว Team of the Week ใน พี เอส เท่าไหร่วะใน พี ซี ราคาแม่งลงงงๆไอ้เฮียสองล้านห้าแปดล้านหก แต่เหมือนกัน ก็จริงๆจริงๆก็ก็สมราคานะผมว่าครับ สองเท่า ราคาเท่า inform ถ้ามีเงินก็ไปซื้อ inform ดีกว่าขายได้ แต่ก็คิดว่าไม่น่ามีหรอก เพราะถ้ามีก็คงไปซื้ออยู่แล้ว ก็คิดว่าไม่น่ามีหรอก เพราะถ้ามีก็คงไปซื้อกันอยู่แล้วครับ inform ก็เดาว่าไม่มีไว้ก่อนเนี่ย
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า